มาสมัครพุ่งผ้าป่าบูชาพระอุโบสถพระ
เริ่มค่ะ
สวัสดีครับ
อุโบสถนั้นก็ทรุดโทรมไปตามกาลเวลาชีวิตของเราก็เช่นกันเมื่อเดินทางมาถึงกับเกี่ยวบ้านไปของชีวิต
แฟนคลับทุกท่าน คุณพี่คุณแม่ กินข้าวกันหรือยังเนี่ย
นะมันก็ต้องมีทรุดโทรมบ้างเป็นธรรมดาการซ่อมแซมชีวิตจิตใจของเราก็อาศัยบุญทานการกุศล
วันนี้มีงานที่ชัยนาท คงไม่มีใครมาเนาะเพราะว่ามันไกล ผีจะหลอกอยู่แล้ว
การซ่อมแซมพระอุโบสถนั้นก็ต้องอาศัยแรงกำลังทรัพย์กำลังศรัทธาของญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกท่านที่มี
ไม่มีคนดู ตอนนี้กำลังจะสองทุ่มแล้วนะครับก็ จะแต่งหน้าแล้ว
เพื่อจะได้ทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาถ้าที่โยมพระสงฆ์คงคิดแค่คงเหลือแต่
ปกติท่าน จะไม่เห็นผมมาไลฟ์สดแบบนี้ วันนี้อาจจะแปลกใจนิดหน่อย ไม่มีอะไรแล้วครับก็
ศาลาล้างว่างอาสงเตยเถิดหาโยมจ๋าช่วยกันลงให้พระพุทธศาสนาคงอยู่คู่ฟ้าดิน
งานมันห่างก็คิดถึงแฟนคลับทุกคนนะครับอ้าวคุณยายเชิญครับผม คุณยาย เอาเก้าอี้นะ
พระวัดจะดีมีประธานเพราะบ้านช่วยบ้านวัดจะสวยก็
คุยกับแฟนคลับหน่อยเพราะว่า ไม่ได้มีงาน
สวัสดี
เพราะ
ทางราช
ครับสวัสดีครับ
ญาติโยมนี่แหละมาช่วยกันทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา
ทางราชบุรีก็ไม่ได้ไปเพชรบุรีก็ไม่ได้ไปปราจีนก็ไม่ได้ไป นครปฐมไม่ได้ไป
ด้วยการสละทรัพย์
ไม่ได้
สบาย
สละปัจจัยเพื่อมา
ไปไหนเลยเราไม่มีงานเลย
ก็ดีแค่นอนสบายดี
สร้างร่มเงาชายคาให้กับตัวเอง
อยากมีงานครับ
ถ้าคนเราเขาบอกว่าถ้าชีวิตนั้นมันติด
มีงานที่ไหนก็ ก็หามานะครับผม
ครับ
ติดขัดขัดก็สุขเข้าเข้าจอแรกกรรมแรกเคราะห์
ก็ วันนี้เหงาๆ ไม่รู้จะทำอะไรก็เลยไลฟ์สด
ก็จุดแวะมาเจาะชีวิตของเรา
เพราะว่าเดี๋ยวมีแม่ๆหลายท่านบอกว่า
ตรงนี้
ไม่ได้ดูแล้วคิดถึง
นะมาร่วมกันใส่บาตรนกกระเพาะไข่เศร้าโศกดวงให้โชคให้ทรัพย์
นะเราก็คิดถึงนะคิดถึงตังแม่ๆจังเลย
เราจะไม่ไปไหนแม่
ของด้วยกำจัดสังฆทานผ้าป่าบุญนาค
เราจะป้วนเปี้ยนอยู่แถวกระเป๋าตังค์ท่านเลย
ขอตังค์กัน
สารพัด เรื่องใส่บาตรนกกระเพาะ
อันนี้ก็กำลังจะแต่งหน้ากันแล้วก็เลย
ต่อชะตาดวงบารมีของเราถ้าเราจะให้ดีเราก็ใส่กันไปทุกวัน
มีเวลาว่าง ก็มาทักทายแฟนคลับทุกคนนะครับก็
เราเกิดวันไหนเราก็ใส่วันนั้นแต่
คงจะกินข้าวกันหมดแล้วทุกบ้านนะ
ครับ
จะให้ดีช่วยกันก็ใส่ทุกวันละนะคุณโยมนะ
ครับผมก็เดี๋ยวอย่าลืม แต่ผมไม่มีไลฟ์สด ช่วงคอนเสิร์ตกับลิเกให้ดูหรอกนะอยากดูต้องมากันเอง
เราใส่ไปทุกวันเราก็จะดวงดีทุกวัน
พี่ห
เนาะ
ไม่มี
นิงบอกว่าสวัสดีจ้าหัวหน้า
อ้าวสวัสดีพี่หนิงอย่าลืมล้าง
หนีไปไหนเพราะฉะนั้นบุญนั้นคือคุณความดีแห่งชีวิต
บ้านไว้เรียบร้อยด้วยเดี๋ยว สิบห้าเราจะไปนอนนะ
ครับผม
นำดวงจิตพบสุขทุกสาขาบุญนำให้ทรัพย์สินยิ่งสาริคาร
เออล้างบ้านล้างหม้อล้างไหอะไร ไว้ให้เรียบร้อยจานชาม
บุญนำพาความสุขสม
เตรียมพริกมะนงมะนาวอะไรไว้ให้พร้อม
ร่มเย็นบุญทำให้
แหมน้องโจ้บอกพี่แกอารมณ์ไหนวันนี้
สัตว์สวยบุญยังช่วยชูตาให้งามเด่น
ก็แบบ ก็เห็นแม่แม่บ่นคิดถึงพวกเรานะก็เลยเออ
บุญเป็นเงาติดตามตัวผู้บำเพ็ญบุญยังเป็นสื่อนำพระสัมมา
ก็ต่อไปถ้าเกิดว่าเรตติ้งมันดีทำแบบนี้แล้วเรตติ้งมันดีเราก็อาจจะทำแบบ
ดวงใหญ่ใกล้นิพพานเรามาติดนมัสการปิดทองขอพร
มีเวลาก็จะทำบ่อยๆทำทุกวันนะพี่นะ เพราะว่าจะได้ไม่ห่างหาย
หลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์บูชาธูปเทียนทองซึ่งทางคณะกรรมการของวัดหนองขยง
แล้วช่วงนี้ก็ ไม่ค่อยมีตังค์ด้วย บอกแม่ๆให้เตรียมเป๋าตังค์
ก็ได้จัดไว้ต้อนรับสายทานศรัทธาของทุกท่านทุกคนเราสู่ทีมงานเอาส
สิบห้าเราเล่นที่ไหนครับคุณวรังฉัตรครับ
สิบห้า
ตังค์ใส่ตู้บูชาธูป
หัวหินใช่ไหมครับ
หัวหิน
เทียน
ประจวบ
ครับซอย
ทอง
ค่ะหัวหิน
หัวหินร้อยสิบสี่
ไป
อ๋ออยู่ตรง
บุปผามาลามารุ
ใกล้ๆสวนน้ำอะค่ะ
ใกล้ๆสวนน้ำตรงข้ามกับสวนน้ำ
มาลัยไปคนละหนึ่งชุด
ครับ
หัวหินก็
มาสองคนก็สองชุด
ไปกันเยอะๆนะครับแล้วก็วันที่
ครับ
แบ่งกันไปเนาะเพราะ
สิบหกวัดห้วยเสือ
โอ้ย
ทางวัดหนองขยงนั้นก็ไม่ได้
ครับ
ก็อย่าลืมไปกันนะครับสำหรับชาวราชบุรีก็อยู่ใกล้ๆนะ
กำหนดราคาไว้ว่า จะต้องทำบุญเท่าใดโดยก่อน
ครับ
เพราะว่าจากราชบุรีไปเพชรบุรีนี่มันก็ไม่กี่กิโลเอง
จะไปใกล้จะกลับก็ขอเชื้อเชิญศรัทธา
ครับ
เนาะ
สาธุชนสร้างกุศลเพื่อพร้อมด้วยทำทาน
ก็ ไปเป็นกำลังใจกันเพราะว่า ไม่งั้นก็อีกนานเลยกว่าจะได้เจอกันเนาะ
การสละทรัพย์เราบริจาคปัจจัย
ครับผม
เพราะว่าหลังจากสิบห้าสิบหกแล้วเราก็จะมีแต่เขต
ของเรานั้นคุณโยมมาเช่าบูชา
พี่
ปราจีนบุรี
ธูปเทียนทองแล้วก่อนจะไปใกล้จะกลับก็
พี่น้องจำได้ป่ะสิบเจ็ดวันวันที่ไหน
วัดเราบัวลอยครับ
แวะเข้ามา
แน่ แม่น
เอาสิบเจ็ดมีงานเหรอพี่
เออเพื่อที่จะปักพุ่มผ้าป่า
มีดิครับ
โอ้สบายใจจริงๆเลย
บูชาเป็นธรรมนุบำรุงพระอุโบสถ
สิบเจ็ดและสิบแปดรู้สึกว่าจะเว้นวันหนึ่ง
หรือมีจิตศรัทธาในการที่จะซื้อบัตรการกุศลไปละห้าร้อยบาท
นะแล้วก็สิบเก้ายี่สิบก็วัดใหม่กรุงทองครับ
ไอ้งี้แล้ว
เป็นการสร้างกุศลบัตรการกุศล
ยี่สิบเอ็ดวัดบางยาง
สิบแปดเราจะกลับบ้านไหมหรือเราจะนอนนู่นกันเลย
เพื่อเสี่ยงโชค เสี่ยงชะตาบารมีของเรา
อืมไม่
เราจะ
เอาคนละแบงค์คนละใบคนละใคนละแสน
อ๋อสิบเจ็ดวัดลำบัวลอย
บัตรที่ผ้าป่าบูชาทุน
ครับ
อืม
สร้างพระอุโบสถ
ยี่สิบเราก็มีเตะบอลด้วยนะ
อธิษฐานจิตอธิษฐาน
นะฮะ
ที่สนามโรงเรียนวัด
ปัจจัย
ศรีปัญจคาม
เพื่อที่จะทำนุ
ครับผม
เออเพราะว่าทีมผู้เฒ่าเต่า
บำรุงพระพุทธศาสนาทำนุบำรุงพระอุโบสถ
เขาให้เกียรติพวกเรามากนะ
ครับ
ก็หวังว่าคราวนี้คงจะแพ้เราเหมือนเดิมนะ
ของวัดหาดขยงนี้ให้สดสวยโสภาต่อไปในวันข้างหน้า
เพราะแต่ละคนเราก็ไม่ได้ฟิตกันเลย
ถาวรวัตถุอันนี้ก็ไม่
ครับ
วันนี้เล่นเรื่องอะไรคะ
ได้หนีไปไหน
วันนี้เล่น
จะมีอายุยืนยาวเป็นร้อยปีไม่ได้หายไปไหน
คนใจพระ
คนใจบาปครับ
แม้แต่ชีวิตเราจะ
<laughs> คนใจบุญคนใจบุญ
สิ้นลงไปแล้ว
คนใจบุญคนใจบุญครับผม
<coughs> คนใจบาปแต่ว่าทีแรกจะไม่บอกกลัวว่าเดี๋ยวจะไม่มาดูกันแต่ก็คิดแล้วว่าคงไม่มาดูกันนะบอกไปก็ได้
พระอุโบสถนี้ก็ยังอยู่คู่กับพระพุทธศาสนาพระอุโบสถหลังนี้
บอกไปก็ทำอะไรไม่ได้เพราะว่า
ก็จะอยู่คู่กับวัดหาดขยงไป
เราไม่ได้ไลฟ์สดนะ
ครับ
เออ
หลายร้อยปี
คือจริง ๆแล้วที่ไม่อยากให้ไลฟ์สดเนี่ย
เมื่อให้เราลูกหลานของเรามาได้เห็นว่าพ่อแม่ของเราได้เคยสร้างพระอุโบสถได้เคยทำนุ
เพราะว่า มันเป็นอะไรที่ไม่น่าตื่นเต้นอ่ะอยากให้ท่านมาดูกันมากกว่า
ครับ
บำรุงพระพุทธ
เพราะว่ามัน
ดูหน้างานสนุกกว่า
ศาสนาสละทรัพย์สละปัจจัย
ใช่มันมันมีอะไรที่พิเศษกว่าสนุกกว่า
แต่ถ้าแต่ถ้าอยู่ต่างจังหวัดจะดูก็โอเค
เพื่อจะทอดผ้าป่าสร้าง
เออก็แต่ไม่ไลฟ์อะนะ
ซ่อมแซมพระอุโบสถหรือว่าวันนี้เรามาใส่บาตรพระประจำ
ครับผม
โอเค วันนี้เราคุยแค่นี้ให้แม่ๆหายคิดถึงลงไปบ้าง
วัน แต่ที่เหนือสิ่งอื่นใดนั้นสายทานศรัทธา
ครับผม
นะครับ ถ้าเกิดว่า
ที่รออยู่ก็คือการ
ถ้าเกิดว่าการที่เรามาคุยกันแบบเนี้ย
ร่วมกันซื้อบัตรการกุศลใบละห้าร้อยบาท
แล้วมันดีถ้าท่านชอบก็ ช่วย
เป็นบัตรการกุศลเสี่ยง
กดไลค์ให้ด้วย
กดไลค์ครับกดไลค์
โชคทวีคูณ
อ๋อกดไลค์
เราจะได้ทำการบ้านว่าเราจะต้องทำยังไงนะฮะก่อน
เราไม่ต้องกลัวว่าเราจะสูญสิ้นไป
เออ
ทำการแสดงเราจะมีไลฟ์สด
เปล่าๆเงินห้าร้อยบาทของเรา
อันนี้ก็คือมันแบบว่านั่งๆอยู่แล้วก็แบบเออที่รักเอา
ก็คงจะได้มาทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา
ไลฟ์สด
เงินห้าร้อยบาทของเราก็จะได้มาสมทบทุนในการเทพื้นโดม
หาแม่ๆกันดีกว่านะ มันเวลา ไม่ได้เจอคิดคิดถึงนะและอย่างช่วงนี้พริกมะนาวมะกรูดอะไรหมดไม่มีเลยนะ
ถ้าเงินทุกบาทของท่านนั้นจะได้ร่วมแม้
ครับผม
หมู
กระทั่งเม็ด
ฮะ
เหมอปลากุ้งไก่อะไรไม่มี
ทรายหนึ่งเม็ด หรือว่าจะร่วมกับหินหนึ่งก้อนเราจะมา
<laughs> ผักหญ้าไม่มีกินเลย
พี่นิตยาบอกชอบให้ทำแบบเนี้ย
ร่วมกับปูนหนึ่งช้อน ก็ถือว่าเป็นเงินของเราเงินห้าร้อยบาทของเราที่
อ๋อแล้ววันในวันทำไมวันนี้พี่นิตยาไม่มาครับ
สวัสดีค่ะน้องนกประจันตคาม
ซื้อบัตรการกุศลนั้น ก็ไม่ได้หายไปไหนเรา
อ๋อคุณนก
น้องนกเข้ามา
ยังได้กุศลสองต่อ
ไม่ยอมมาให้เราเห็นหน้าเลยนะ
อ๋อ
แล้วก็ได้
ไปประจันตคาม
ครับ
อานิสงส์ในการเสี่ยง
วัด
ยังไงยังไงเราก็ยัง
โชคเสี่ยงรางวัล
คิดถึงเหมือนเดิม
เพราะวันนี้ถ้าเราโชคดีเรา
เรายังรักกันเหมือนเดิมเนาะ
ครับผม
อาจจะได้ขี่รถมอเตอร์ไซค์กลับบ้าน
อืมรักกันเหมือนเดิมวันนั้นขอบคุณมากเลยเอา
หรือว่าเราจะได้หิ้วตู้ทีวี
มะม่วงข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวมะม่วง
โทรทัศน์พัดลมตู้เย็นกลับ
มะม่วงข้าวเหนียว
อ่ามะม่วงข้าว
มะม่วงข้าว
บ้าน
เหนียวก็ได้
เหนียว
<laughs> ขอบคุณมากก็เดี๋ยว
ก็นับว่าเป็นโชคเป็นชัยสมหวังที่เป็นการบุญวันดาลอิทธิผลกมลตรี
เดี๋ยวไป ไป ปาจีนเที่ยวนี้ก็คงได้กินอีกเนาะ
บุญทำให้
ครับผม
เออ
ผิวพรรณสีสันสวยบุญยังช่วยเจือจางให้เงาเด็ก
ก็อยากให้มาเตะบอลด้วยกันนะครับสำหรับคุณสมศักดิ์
บุญยังเป็นเงา
ฮะ
เพราะปกติก็อยู่ทีมผู้เฒ่าเต่าใช่ไหม
ติดตามตัวผู้วันเป็นบุญยังเป็นสื่อนำพระสัมมา
ทีแรกเรา จะชวนมาอยู่ทีมเราก็ขี้เกียจเอามาเป็นภาระเพิ่มนะ
การบุญอันมีประจำอยู่คู่โลกเหมือนมีโชคที่ยิ่งใหญ่และใฝ่ฝัน
หืม <laughs>
ไอ้แซวเล่น
โชคจะดีหรือร้ายอย่างไรกันที่สำคัญ
ก็สวัสดีทุกคนนะครับถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่า
อ๋อ
อยู่ที่
ดีชอบ
พี่พี่นิดบอกว่ามาไม่ได้ว่าแม่แก่พรุ่งนี้มีนัดหาหมอ
เรามีบุญพา โชคจะดีหรือไม่นั้นเราก็มาเสี่ยงโชคกัน
อ๋อไม่
ใช่
โดยการกุศล
เป็นไรครับก็ขอ
ค่ะ
ใบละห้าร้อยบาท
ให้ คุณแม่ไปหาหมอแล้วราบรื่นปลอดภัยไม่เจอโรคอะไรเนาะ
แจ้งความจำนงแจ้งความประสงค์กับ
ครับผม
ขอให้แข็งแรง
ทางคณะกรรมการมา
เจอหมอนะ
เจอ
แจ้งความ
เจอเจอ
หมอครับ
ประสงค์
หมอ
เจอหมอแต่ไม่เจอโรค
แจ้งความประสงค์จะ
วัน
<laughs>
ซื้อบัตรการกุศลใบละห้าร้อยบาท
นี้ต้องขออภัยด้วยมองไม่เห็นร้านลุงนิรันดร์ เมื่อวัดสะพานเนี่ยผมมองไม่เห็น
ครับผม
จากวัดหาดขยงถือว่าเป็นการเสี่ยงโชคการกุศลใน
จริงนั่งตรงไหนไม่รู้ พี่เห็นไหม ปกติแม่เขาจะนั่ง
ไม่เห็น
ครั้งนี้
แถวหน้ากลางเลย
เพื่อที่จะ
ไม่เห็น
จะนั่งด้านหน้าโซนกลาง
ได้ นำเงินทุกบาททุก
ใช่
แต่ว่าวันนั้นผมมองไปแล้วไม่เจอ
สตางค์นั้นมาทำนุ
ไม่มี
ก็เลย
บำรุง
ฮะ
ก็เลยไม่ได้กล่าวถึงก็ต้อง
พระพุทธศาสนา
ครับผม
ขออภัยด้วย ไม่ไม่
ซึ่ง
ครับผม
ไม่ใช่ว่าจะลืม
ประกอบไปด้วยรางวัลอีก
ร้านลุงนิรันดร์อำเภอวัดสิงห์
ครับผม
มากมาย
ไม่ใช่นะ
ครับผม
ยังอยู่ในใจพวกเราเสมอ
เชื้อเชิญเจริญ
ครับผม
ก็ทุกคนอยู่ในใจเราหมดแหละเนาะ
ศรัทธาคุณโยมเรา
ฮะ
อืม
มาเช่าบูชาธูป
มีใคร
เดี๋ยว
เทียน
อีกครับ
เดี๋ยวอืมแม่อ้วนเข้ามาแล้วค่ะ
ทองผู้ที่นำเอาสตางค์ใส่ตู้ผู้ที่นำเอาสตางค์ใส่
อ๋อแม่อ้วนเมื่อวันเย็นนี้เพิ่งคุยกัน
อ๋อ
ตู้
แม่อ้วนแม่แวว
มองดู
แม่
ฮะ
ในตู้แล้วก็หยิบเต่างใส่
อ้วนนี่ขาประจำเลย นะ
ครับ
ตู้กันเลย
หมูไก่กะปิน้ำปลาปลาเค็ม
แล้วก็บูชาธูปเทียน
ครับ
ปลาหมึก
ทองไปคนละหนึ่งชุดแล้วแต่
แม่อ้วนเหมือนเดิม
เขาสวยเหมือนเดิม
กำลังทรัพย์กำลัง
ไม่เขาไม่ใช่
อ้วนเหมือนเดิม
ศรัทธาของเรา
อ๋อเขาไม่เคยให้พี่นกเลย
เรามีเราก็ทำมากเรามีน้อยเราก็ทำ
ล้อเล่นล้อเล่น
แล้วก็แม่แววนี่เขาก็จะ
น้อยหรือจะว่าพุ่มผ้าป่าบูชาพระ
จับจองเรื่องมะกรูดมะนาวไว้เป็นเจ้าประจำ
อ่า
อุโบสถ
ครับผม
ก็ขอบคุณมากๆ
รับบุปผามารามาลิมาไรไปคนละหนึ่งชุด
ก็ยังมีแม่ๆอีกหลายท่านนะแต่ว่าหลายๆท่านก็ไม่ได้เล่นเฟซ
ครับ
อย่างผมก็ไม่ได้เล่นอันนี้เป็น
ตัวที่งานเอาสตางค์ใส่ตู้
แต่ก็เป็นเหมือนเฟซผมแหละเพราะว่าคุณว
อ่า
ฝากพุ่มผ้าป่าบูชาบุญใส่บาตรนก
รางฉัตรเนี่ยเขา เป็นเมียผมเอง
ครับผม
ประคองเอาข้าวตอก
วันนั้นวันนั้นแม่แก่ไม่ได้ไปพี่นิด
ดวงน้ำ
อ๋อ
บอกว่าแม่ไม่สบาย
ก็ให้พระธรรมช่วยกัน
อ๋อถึงว่า
อ๋อ
ทำบุญผ้าป่า
เรามองไม่เห็น
ครับ
สร้างกุศลสารั
ปกติตรงนั้นจะเป็นเก้าอี้โซนเจ้าที่ตั้งนะ
เชิญใส่บาตร
ครับผม
เพราะ
นก
คุณรัฐ
ว่าแม่
ประทับต่อชะตา
ปลายฟ้าก็เข้ามาแล้วค่ะ
อ๋อคุณรัฐไฟฟ้าขอบคุณมากเลยอย่าลืม
ตัวทีมงานเอาสตางค์ใส่
ครับผม
ไปเติมน้ำยาแอร์ด้วยนะฮะเหมือนว่าห้องสี่สิบมันจะไม่ค่อยเย็น
ลงไปในตู้รับบุปผามาลามามา
ไม่ได้แล้ว <laughs>
ไปคนละ
แต่จริงๆแล้วไฟฟ้าเขาบริการดีนะ
ชุด
อ่า
เพื่อจะไปนมัสการปิดทองขอพรหลวงพ่อ
รีสอร์ทอะไรไม่รู้ให้ออกตั้งทุ่มหนึ่งบ้าเปล่า
โอ้ย
ศักดิ์สิทธิ์
ดี
ไม่อยู่
ไป
ดี
เลยเปล่า
นมัสการปิดทองขอพรหลวงปู่พุทธจารย์เก่าผมทักรังสี
เฮ้ยจริงๆให้ผมออกทุ่มหนึ่งเลยวันนั้นอ่ะ ผมก็พยายามนอนให้เต็มที่นะตาเตอบวม
แล้วออกกี่ทุ่ม
ตอนนี้เราไม่ต้องเดินทางไป
<laughs> ออกสี่โมง
วัดระฆังโฆสิตารามวัน
พี่น้อยเขาย้อยค่ะพี่น้อง
สวัสดีครับสวัสดี
เอ้ยสวัสดีพี่สะใภ้ครับผม
อ่า
ได้เลยทีเดียว
รู้สึกยังไงเมียเข้ามาดู
ก็ก็ดี
บูชานมัสการ
<laughs>
ทองหลวงปู่ทวดวัดทำให้
<laughs> พี่น้อยมาแล้วเราไปกันดีกว่า
ไปครับอยู่ไม่ได้แล้ว
ก็ไม่ใช่อะไรเดี๋ยวต้องแต่งหน้ากันแล้ว
รู้จักปฏิมาหลวง
ครับผม
นะครับ
ปู่ทวดอยู่นะพระเลที่นั่นเลยแหละ
ก็เดี๋ยว ถ้าดีเดี๋ยวก็ว่างๆเราทำกันใหม่
เราเข้าไป
ครับ
นะก็เดี๋ยวไลฟ์สด
ในพระวิหารแล้ว
คุยคุย
แม่อ้วนบอกสวัสดีค่ะลูกชาย
เราก็จะได้เห็นพุทธลักษณะของหลวง
ครับคุณแม่เช่นกันนะครับก็
ค่ะ
พ่อศักดิ์สิทธิ์
ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับแต่ว่าช่วงคอนเสิร์ตถ้ามีโอกาสก็จะไลฟ์เพลงให้ฟังแต่ว่า
เป็นพุทธลักษณะของพระปฏิมากรผู้ออกแบบขององค์สมเด็จพระสัมมา
ช่วงลิเกคงไม่ไลฟ์
ครับผม
สัมพุทธ
นะ
แอดมินแอดมินวัฒนาเวอร์เอ้ยแอดมินน้องแนนน้องเนย
เจ้า ชื่อว่าหลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์อภิ
อ๋อน้องแนนน้องเนยเป็นแอด
ครับผม
การขอพร
มินอ่าสิงห์ภูมิน
น่ารักมาก
เมื่อเข้าไป
เวิร์
จ้า
ในพระวิหาร
สิงห์ภูมินนะครับ
ๆสิน
แล้ว
ขอบขอบคุณ
ภูมินสินภู
เรา
มากๆ
มิน
ก็จะได้
นะครับก็
ครับผม
เห็นสิ่ง
เดี๋ยวต่อไปเราจะพยายามทำกันบ่อยๆถ้าท่านชื่นชอบก็กดไลค์เข้ามา
จากวัดกันเลยทีเดียวเอาวันนี้บูชาธูปเทียนทอง
หรือว่าแนะนำเข้ามาว่าอยากให้เราทำอะไรแบบไหนบ้าง
ตัวทีมงานเอาสตางค์
ครับ
เราจะได้ทำถูก
ใส่ตู้
ครับ
ไม่ได้ทำเพื่อ
ตัวทีมงานเอาสตางค์ใส่ตู้เนาะก็
เรียกแบบ เรตติ้งหรืออะไรนะแต่เพียง
ฮะ
บูชาบูชา
เพียงแต่ว่า
แค่อยากจะคุยกับทุกท่าน
มาลามาทิมาไรไป
ใช่
คำชม
คนละหนึ่ง
อ่
หลายๆท่านแบบไม่เค
ชุด
า
ยคุยกับเราแล้วก็บอกว่าเฮ้ยวัฒนาหยิ่งอะไรเงี้ยมันไม่ใช่
คนเราก็อธิษฐานขอให้ได้ทะเบียนรถเองนะ
ครับ
บางทีผมไม่รู้จะคุยอะไรเพราะว่า
คุณมือเนาะ
อ่า
คุยไปเดี๋ยวไม่เข้าหูท่านเดี๋ยวท่านมันจะไม่ดี
เพราะว่าทะเบียนรถหายก็
น้องแอนน้องแอนเข้ามาดูดูซิอยู่ตรงไหนกันแล้ว
ครับผม
น้องแอนอ๋อ น้องสะใภ้
แอนไหนครับ
น้องสะใภ้ผม
อ่า
ด้วย
เด็กๆไปกันแล้วค่ะเจ๊
ทำบุญพระป่าด้วยเนาะ
เป็น ภรรยาของน้องเมีย
บูชาปู่ทวดพุทธ
ภรรยา
เขาเรียกสะใภ้
ดวง
อ๋อครับผม
ภรรยาของน้องเมีย
ครับ
วันนี้สวนส้มแม่เง็กจังหวัดชัยนาทร่วมเป็น
ในการบูชาพระอุโบสถพระอุโบสถ
อ่า
เจ้าภาพหนึ่งหมื่นบาทนะครับ
ครับผม
ค่ะ
กับกับวัด
วัดหนอง
หางขยง
ของเราทุกวัดทุก
หนองขยงครับผม
ตลกเปลือกสีเพชรกำลังรับชมคุณอยู่ครับ
ตกลง อ้าวคุณเผือก
โอ้โห ยังไงอะ
<laughs>
<laughs> ยังไงที่เบือกสบายดี
สบาย สบายดีไหมครับ
มาแล้วจะไปเลยตรงที่วัด
วันนี้เราเล่นกันอยู่ที่ตกลงหนองขยงหรือหางขยง
ทอง ทอง
ฮะหางขยงครับ
หางขยงนะครับ
หางขยงไม่ใช่หนองขยงครับ
ห่างจากแยกหางน้ำสาครสามกิโล
ครับผม
ครับผมใครอยู่ใกล้ๆก็มาทันก็มากันนะครับผม
ครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้อยพี่น้อยก็สวัสดีมา
ครับ ครับผม
สวัสดีครับ
ค่
แล้วก็
เสียดาย
ะ
อย่าลืมแนะนำมาด้วยนะครับอยากให้เราถ่ายแบบไหนไลฟ์สด
เวลาที่เราเดินทางเข้ามาใน
อ่า
แบบไหน
สถาน บุญของวัด
ครับผม
แต่แก้ผ้าไม่เอานะครับเราไม่ถนัดนะ
หนองขยงนี้
อ่า
วันนี้สถานงานบุญก็ต้องใส่ตาม
ครับผม นะครับเอาแบบว่าสุภาพหน่อย
ครับผม
ศรัทธา
นะครับก็
เพื่อที่จะได้ใส่บาตร
เดี๋ยวไปแต่งหน้ากันก่อนเนาะ
อ่าพักน้ำ
นกประคอง
แล้วเดี๋ยว
ก่อนครับผม
เอาข้าวตอก
พบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โชคให้พระธรรมช่วย
บ๊ายบาย